ก่อนอื่นนะครับแฟนเพจท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายโต๊ะรูปที่พิมพ์นะครับส่งรูปไปดูตาม ID ไลน์ด้านล่างนี้นะครับพี่พิมพ์ at sign ก่อนนะครับ วันนี้นะครับมาแนะนำพระปิดตา ปลดหนี้หลังยันตีนิสิงเหปี2521เนื้อใบลานนะครับโดยเนื้อใบลานจะสร้างกันอยู่ 18,600 องค์นะครับโดยองค์นี้เนี่ยความสวยงามอาจจะไม่ถึงกับมากนะครับความคมลึกชัดอาจจะไม่มากนักแต่องค์นี้เป็นองค์คูคืออย่างไรคือเนื้อคูนะครับแล้วก็เป็นเนื้อ แบบมีคราบอิ่วขึ้นนะครับซึ่งถือเป็นเนื้อที่ทำให้ดูง่ายมากๆเลยนะครับมาเดี๋ยวจะมาซูมให้ดูครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำว่าจะดูอย่างไรก็คือ1นะครับภาพรวมนะก่อนจะซูม ก็คือดูทรงดูเชนนะครับนิ้วมือนะครับ10นิ้วติดคมชัดนะครับ เส้นขานะครับตะกรุดเงินแปะตั้ง1ดอกนะครับองค์นี้มีเกศาอยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับประมาณ 3-4 เส้นนะครับโดยเกศาหลวงปู่ก็จะมีทั้งสีขาวและสีน้ำเงินนะไอ้สีขาวสีน้ำตาลนะครับและก็สีดำนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นรุ่นนี้จะปลุกเสกด้วยกัน3ไตรมาสนะครับหลวงปู่โต๊ะยันตีนิสเหวัดประดู่ฉิมพลีนะครับโดยองค์นี้เนี่ยด้านหลังอาจจะติดไม่ค่อยคมชัดนะครับแต่องค์นี้ได้เด่นคือเนื้อดูง่ายมากๆเดี๋ยวจะให้ดูกันครับให้ดูครับ นะครับตะกรุดนะครับเงินแปลกตังนะครับมีคราบผงใบลานนะครับดูคราบอิ่วอย่างนี้ดูง่ายมากๆเลยนะครับเป็นคราบส้มๆนะครับหรือบางคนจะเรียกว่าลายเสือก็แล้วแต่ นะครับ อย่างนิ้วมือนะครับ10นิ้วที่คมชัดเห็นไหมครับ จำไม่ดีเลยนะครับ หูมีความคมลึกชัดทั้งสองข้างนะครับมีคราบผงใบลานเห็นไหมครับเศษๆเนี่ยองค์นี้จุดเด่นคือ เนื้อพระดูง่ายมากนะครับโดยเนื้อใบลานก็มีด้วยกันหลายโซนเลยนะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับยันตีนี่สิ่งนี้อาจจะไม่ค่อยชัดแต่เนื้ออิ่วนี่ทำให้ดูง่ายมากนะครับ องค์นี้อาจจะหนาไม่มากนะครับตะกรุดเงินนะครับนี่ตะเกษานะครับ 3-4 เส้นนะครับ องค์นี้ค่อนข้างจะบางนะครับ แต่พระก็มีหนามีบางนะครับ พระเนื้อผงนะครับ เรารับเช่าทุกสภาพนะครับส่งรูปให้ดูได้เลยครับถ้าจะขายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านต้องการขายนะครับมาทางไลน์นะครับให้กดเครื่องหมายบวกครับ ค้นหาครับ แล้ว ID ไลน์นะครับให้พิมพ์คำว่า @piti31 แล้วก็กดค้นหาครับแล้วกดแชท ส่งรูปมาได้เลยทางนี้นะครับ